สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานมักม่วนครับผม <laughs> บ่ได้พ้อกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับผม ลืมกันละบ่นอนะครับผม มุมกล้องอาจจะเป็นแปลกๆนะครับเพราะว่าลืมขา <laughs> ตั้งกล้อง <laughs> นะครับผมเอ้ามามื้อนี้กะ อาจารย์ให้ตามคำขอ ที่ พี่น้องขอมาว่า อยากให้พาเล่นลายลำภูไททางของอาจารย์ คุณพ่อครูทองใสเนาะนะครับผมก็คืออ่ะเดี๋ยวผมสิพาเล่นนะครับผมเอาซาซาเพิ่นว่าเอาซาซา เอาจักสีซาได้ซ้ำได้เอาซาสิสุดทำสิผมสีซาได้ <laughs> นะครับผมเอาอันดับแรกตั้งสายขึ้นนะครับ A minor มีลามีนะครับผม ตรงบ่ตรงยับใส่เอานะครับ <coughs> เอา บาดนี้มาฟังนะครับผมสิเอาภาพไปซาๆเลยนะครับ ทางพระผู้ท่องใสนี่ มี2สายนะครับเป็นพิณ2สายเนาะนะครับผมผู้ใด3สายก็เล่นได้นะครับอ่ะที่นี่ ผมสิพาเล่นง่ายๆนะครับ ตอนแรก ลาโดเรมี ลาโดเร ดน ดนก็คือ ลา ดีตัวลาแล้วก็กดโด นะครับลาโดเรมีซอน นะครับ ลาโดเรมีซอนโดนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นโน้ตควบโน้ต2ตัวนะครับลากับโด ดีดซะก่อนแล้วก็จะกด นะครับผมลาโดเรมีซอนตน ลาโดเรมีซอนดน ให้มันได้ทำนองนะครับให้มันได้ทำนองนะครับ มันจังสีม่วน ลาโดเรมีซอนดน แล้วก็ต่อไป มีลา มีลาซอนแต่ว่าให้อ่านออกทำนองมีลาซอน ซอนนะครับผมซอนนะ มีลาซอนเลมีซอนดน ลาโดเลมีซอนดน มีลาซอนเลมีซอนดน นะครับผมประมาณนี้ ลองเบิ่งนะครับ มีลาซอน เฮ็ดจังได๋มันจะเป็นเสียงซอนนี่ก็คือดีดมีแล้วก็กดซอน คล้ายๆกับดนนี่แหละ เนี่ยนะครับผมประมาณนี้นะครับลาโดเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนดน ท่านบ่ นะครับ ลองเบิ่งนะครับลาโดเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนดนนะครับผม ขันควบเลยขันควบได้เลยแฮงม่วนนะครับ ดนนี่ก็คือ ดีดสองสายแล้วก็ควบทั้งสองสายเลย เนี่ย อันสีม่วนนะครับผม ลาโดเรมีซอน ควบไปทั้งสองสายเลยเด้อมันจะม่วนลาโดเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนดน นะครับได้เนาะ เอาเป็นว่าได้นะครับ <laughs> ได้บ่ได้ก็ได้ละ <laughs> ลาลาเอาไหมลาโดเรมีซอนดนดน มีลาซอนเรมีซอนดน ขันได้ตัวนี้แล้วไปต่อ มีลาซอนเรมีซอนลา มีลาซอนเรมีซอนลา ซอนนี่ก็คือเก่านะครับดีดแล้วจังตบจังตบซอน มีลาซอนเรมีซอนลานะครับ ได้เนาะ มีลาซอนเรมีซอนลา อีกรอบครับมีลาซอนนะดีดดีดดีซะก่อนเอานี่ นะครับมีลาซอนเรมีซอนลา ได้เนาะครับเนาะ ลาลาโดเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนลา ที่นี่มาอันได้แล้วลงลูกน้อยบาดนี้ มีเลโดลาโดซอนลา นะครับ มีเลโดลาโดซอนลา มาตรงนี้นะครับ มีเลโดลาโดซอนลา นะครับ กลับไปที่แรกนะครับผม ลาลาโดเรมีซอนโดน มีลาซอนเรมีซอนโดน มีลาซอนเรมีซอนลา มีเลโดลาโดซอนลา มีเลโดลาโดซอนลา นะครับ ได้เนาะ <laughs> คือสิได้อยู่ดอกบ่ยากปานนั้นนะครับผม ให้มันได้ทำนองมันก็ม่วนแล้วนะครับผม เริ่มไหมลาโดเรมีซอนโดน มีลาซอนเรมีซอนโดน มีลาซอนเรมีซอนลา มีเลโดลาโดซอนลา อันใดตัวนี้แล้วนะครับมีเลโดลาโดซอนลาก็ลงมาทั้งรวมอีก ซอนมีเลโดลาโดซอนลา นะครับ มีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลา ได้เนาะ เพราะมันก็คล้ายๆกันนะครับผม นะครับ มีเลโดลาโดซอนลาซอนซอนมีเลโดลาโดซอนลา นะครับผม เอาไหม ลาโดเรมีซอนโดน มีลาซอนเรมีซอนโดน มีลาซอนเรมีซอนลา มีเลโดลาโดซอนลา ซอนมีเลโดลาโดซอนลา ได้เนาะ ได้เราไปต่อได้ไหน <laughs> อีกรอบอีกรอบก็ได้ มีเลโดลาโดซอนลา ซอนมีเลโดลาโดซอนลา ที่นี่ไปต่อ ซอนซอนซอนโดเรซอนเรมี นะครับ ซอนซอนซอนโดเรซอนเรมี ซอนสามเทือซอนซอนซอนโดเรซอนเรมีนะครับ ซอนซอนซอนโดเรซอนเรมี นะครับผม ลองเบิ้งนะครับ ซอนซอนซอนโดเรซอนเรมี เล่นี่เขากัดดีดควบก็ได้นะครับ เนี่ยดีดควบมันก็จะม่วนซอนซอนซอนโดเลซอนเรมีนะครับ เนี่ยนะครับผม ซอนซอนซอนโดเลซอนเรมีน้ำหนักให้มันไปแบบตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บนี่จ้ะมันจังสีม่วน <laughs> นะครับผมเอาลองเบิ่งนะครับ ซอนซอนซอนโดเลซอนเรมี แล้วก็ต่อไปได้แล้วเนาะ เอาบนไปอย่าพึ่งเดี๋ยวมาสีหน้าหัว <laughs> เอากลับอีกเริ่มท่อนแรกเลยนะครับผม ลาโดเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนดน มีลาซอนเรมีซอนลา มีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลาซอนซอนซอนโดเรซอนเรมี ลาซอนมีเรซอนเรมีซอน นะเอาคอร์ดอีกก่อนซอนซอนซอนโดเรซอนเรมี ลาซอนมีเรซอนเรมีซอนดนนะประมาณนี้ นะครับผม เอาประมาณนี้เลย นะครับ พอใจละ <laughs> ไป ซอนซอนซอนโดเรซอนเรมีต่อไปลาซอนมีเรซอนเรมีซอนดน ลาซอนมีเรซอนเรมีซอนดน นะครับเอาตรงนี้นะครับผมฮอดตรงนี้ละ เดี๋ยวสิมาต่อให้ใน EP 2 EP <laughs> นี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับซอนซอนซอนโดเรซอนเรมีลาซอนมีเรซอนเรมีซอนดน โอเค เอาซ้ำนี่นะครับมือนี้คลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวมือหน้าสิมาต่อให้ EP ที่2นะครับผมสำหรับ <coughs> ผู้ใดเป็นแล้วก็ผ่านไป <laughs> ผู้ใดบ่ได้เป็นกะลองเบิ่งนะครับหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องปองไปบ่หน่อยก็หลายบ่หลายก็หน่อยนะครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่างไงผมพาเล่นยังกะว่ามานะครับผมเดี๋ยวคันเฮ็ดได้เล่นได้กะสิพาเล่น <laughs> ไก่ช่วงเข้าพรรษานี่สิพ้อกันดูพี่น้องครับอาจจะเป็นมือละคลิปนะฮะเพราะว่าเข้าพรรษาบ่ค่อยมีงานปานใด นะครับช่วงมาหันนี่โอ้ บ่มีเวลาได้ทำคลิปเลยพี่น้องอ้าวฝากไว้กันแล้วกัน อาจี ดีบ่ดีผมอาจจะ มีการไลฟ์สด สอนใน TikTok ด้วยครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิบอกTikTok ลางเทื่ออาจจะ <laughs> สอนฟรีๆใน TikTok นั่นแหละไลฟ์สดใน TikTok พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวจังได้กัดลองติดตามเบิ่งนะครับผมอ่ะฝากไว้ซ้ำดีสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ